ดีพี่น้อง FC ครับผม มื้อนี้มาหาพี่ศรีคือเก่าครับ ที่มาหาบ่เป็นหยังครับ พี่ศรีเอิ้นครับ
โอ้ไป
<laughs> เอากะอีหลีแล้วก็ยอมรับแน่ติล่ะ บ่มีเวียกบ่มาตัดกอไผ่ซอยแหน่พ่อตา ก็เลยสิมาตัด
มาเอาไปปลูกมาเอาไปปลูกอีก
เอาไม้ไผ่ครับ พี่ศรีครับ
เอาเสียมบ่โจกหอย
สวัสดีค่ะ มามามา
หน้าพัดนะครับ
มาเห็ดอีหยัง
หน้าพัดครับ
จ้า
เพิ่นสิมาเอาไผ่ไป
หน้าพัดทีมงานครับ มาแต่ไสน่ะ
ประชุมจ้า
ซุ่ม
นี่เอาไปปลูกอีก
ประชุม
นี่ก็เลยสิมาตัดไม้ซอยพี่ศรีก่อนครับนี่ ตอนแรกมาคลิป
มันหก
ที่แล้วครับมันหกครับ
โอ้โหมาตอนแฟนนะ
หกจน FC บอกว่า
FC
ถางออกได้เด้อมันว่า
FC กันบอก
<laughs>
ทำใด
บอกเมียสีบอกเมียสีถางออกเนี่ยเด้อจ้ามันว่า
เลยมาทางแบบนี้ หกเลย
<laughs>
นอนบ่ได้ติ
เออ
เดี๋ยวสิไปซอยพี่สีถางฟังทางพุ่นก่อนครับผมพี่น้อง ข้าได้กินนอครับเพิ่นเอิ้นมาเก็บครับผม <laughs>
ฮะเอาบ่
เอาผ่าก็บ่ถือเข้าไปผ่าอยู่ดิ
เอาพี่เด
หรือคนละผ่า
บ่ผีผ้าดวงหนึ่งนะผม
ก็ไปตั้งตัว
อันนี้ผ่าแดงอยู่โอ้ยกลัวของลม กลัวของลมซะเนาะ
ไปตัด เออต้องไปตัดออก อันนี้มันลกเขา
ออกงามันออกก่อนอะไรบ่เขา
เขานี่นะ
ผ่าแดง
ผ้านี่ละผ้ายังก็ไปขุดมันนี่เนาะ
ผ้าแดงแดงดิน
บ่มีขีด
เออ
มันคลิปโลก
ก็มาทางกอไผ่ซะเลย
ก็ไผสิล่ะ
ว่างบอกมื้อนี้เพิ่นว่า
เออ
ว่างบอกมื้อนี้ฮะมาทางก่อไผ่ซอยเนี่ยเพิ่นว่า
อืม
เอาไปออมมองค่ะ
บ่ไปสร้างเฮ็ด
เอา นี่นอน
ไปสร้างหยังไปเฮ็ดตั้งแต่นั้นกินนี่พวกกิน
อ้อนี่ไง
อืม
มื้อนี้หยุด ไปหาที่ถึง
เพราะว่า เฮ็ดแต่แนวพวกกินเดียวนี่เขาจะไปบ้านน้องไข่นกไข่เม็กโอ้
มันไม่ถือกัน
ตื่น ตื่นขึ้นมาข่อยก็ไป เฮ็ดจังซั่นอยู่ซั่น
พี่ศรี
มันเป็นน้ำข้างในแล้วมาตัดไปเห็ดตอกตัดเขานี่เห็นบ่
พี่ศรี
เออ
ก็ตัดสูง
นภัส
จ้ะ
นี่ยัง
เพิ่
ไปเขากล่องให้คนนั้นเนี่ย
นสั่งอันนั้นเพิ่มอีก3 โล
นี่ยัง
มัน
โอ้ยไปคุ้นช่วยกันได้ไหมครับ
วันไหนวันอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ จันทร์ไปคุณละ
วันจันทร์เขาเว้นเนาะ
จันทร์21บ่
วันจันทร์20
20วันจันทร์20
อืม
มาอีกแล้ว
แล้วเขากวนสุดนี่แล้วเขาก็เศร้า
อืมบ่เศร้าจังได๋เดี๋ยวนี้มันยังสิเกิดงอกอยู่เด้เนาะว่า
มันสิเกิดงอกมันบ่
เกิดงอก
มันสิบ่แซ่บครับพี่น้องครับ
อืม
มันกายยามมันอ่ะพี่น้อง ต้องสั่งช่วง มกราเนาะพฤศจิกา
เอาสีโนตะตะวันก็มีแหม
เออคันโหดน้ำนี่ขึ้นเด้นี่
ถ้าผู้ใดอยาก
บ่ได้โหดเด้นี่
กินมันสั่งมันต้องสั่งเดือนพฤศจิกาครับ
ได้กระซับไปสองหน่อ
พฤศจิกาท่านว่า
ที่หน้าจังว่ากันอีก
มกรา
จังว่าอีก
ปีหน้าจังว่าไหมครับผมพี่น้อง อันนี้รับออเดอร์เพิ่นไว้แต่ดุนติดหนี้เพิ่นครับ
นิดนึงจนว่ามันเศร้าเสียบ
มันจะเศร้าเศร้าแสบแล้วพี่น้องจนสิขึ้นนอแล้ว
อืมเป็นลืมที่ก็บ่เคยเนาะ
พอแห้งอยากวิดหนี้วิดสินเพิ่นได้เลย
แม่มาตัดถิง
ตัดศอกแล้วก็ตัดจำโอ้ก็ตัดสูงเลยนี่ไม่จักศอกใจ
เอาก็ตัดไปกินนั่นตัวละ
ไอ้โอ้ย
เอ้ยอาบแล้วจ้า
ก็ตัดไปอย่างก็
ไปประซุ่มบ่อาบน้ำบ่
อาบแล้วจ้า
อาบก็ได้เงินอยู่ดอกเลิกแล้ว
ไปฟัง
ไปบ้าย
ไอ้
หมู่หกเถียงกัน
โอ้ย
ไปบ้ายนี่อันใดอยู่บ่
ไปปาก
บ่ายนี้เขาสิได้อยู่จักแล้วบ่ฮู้ไปหลายปานสิได้
ได้ไปอยู่บ่ บ่ได้ไปน้ำเขาอยู่บ่
ไปอยู่ตัวเขาบอกอยู่ ปัตตานีอัน ไปมื้อนั้น
ไอ้โอ้ย
นะ
ไปมื้อนั้นมันน้องแสงเถียงกัน
บ่ได้บอกพื้นเนาะ
เอา
ไปมื้อนี้มันน้องเมฆเถียงกันโอ้ยขาด
สงสัยได้กินพี่สีเด้อบ่อาบน้ำ
โอ้ยอาบแล้วล่ะเด้อ
อ๋อสงสัยกินเสือบ่ซัก
ซักแล้วยังเปียกๆอยู่นี่
มานี่เพิ่
บ่แม่นเจ้าของบ่เด้
นเอา
โอ้ย
เดี๋ยวบ่ ใส่ยองขึ้นมาแล้วก็ใส่เสียเปียกๆจังเย็น
บ่แม่นผม
เสีย เสียจนแห้งล่ะ
นี่นอมัน
มันก็เป็นเนาะของแห้งนะ เพิ่นไปซ่อม เปิดไปซ่อมอยู่ดอก
งดเอาดู
เออซ่อมเธอเอง
เอาไปไว้ทางใกล้น้ำดู หาหยังอยู่
เออ ใส่กระชังเอาเออ
โอ้ย มีหลังดีเอ้ยเจ้าของหลัง
ไม่ใส่ไง
ให้หมุนของง่าย นี่แน่ข้างในก็สิบ่ได้ถางออกคือกันบ่
ไอ้ที่ทางออกเบิดนั่นล่ะ เอายัง
เนี่ย
เอา
บ่เอานี่ออกดูสิ
ทุกคนยังแน่นอนนี่
บ่แม่นหลังจากขี้แม่น
โอ้ยมันแข็งมันแข็งจริงมันอีก ไปหาอยู่เลย
ไปเป็นที่สีคนไปกินครับ
รักที่สั่งก็ไหน หาเขา
มันมีน้ำเนาะ
ก็ไปมากก็เป็นหนามเนี่ยเก๋
ฮะ มันมีน้ำอยู่บ่
ก็เป็นหนาม มันจะเสียม เสียม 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 เสียมไปแค่ไหนที่ไหนเอาไปนะ ล้างเอามาเถอะ
มันอยู่ไกลคนไกลน้ำหมดแตก
มัน
ฮะ
หาน้ำของเราเนี่ยไปปกแถวนั้นเรา
มันอยู่ไกลคน เนี่ยมันน่าเป็นอันนี้คือออกคือมันยังไงคนมันถ้ากินมากินกับรักใครอยู่เลย
ที่ใส่คนกันได้ใจดีเนาะ
ยารู้นี่ไปยังคือถ้าบอกยังหมอ โอ้ โหหาเมียไปหา เป็นยังไง
ใกล้สิแล้วครับพี่น้อง แปลนแล้วครับผมจาก6 6 ต่อ 6ครับ นี่ครับผม จากที่ว่าสุดก่อนนะครับเป็นสี6กว่านี้นะครับ นี่กำลังแปลนครับมาถางซอยเอ่ยเพื่อนก่อนครับผม ก็เหลืออยู่ นะครับตัวนั้นครับ เพิ่นที่แตกนอกออกมาอีกก็ที่เอาออกเรื่อยๆครับแหมแปลนคือจูฟังนี่ครับ ให้เพิ่นแตกไหมครับ เดี๋ยวจะล่ำเพิ่นเอาที่เอาตัวนี้ออก ก็สิแล้วแล้วครับผมพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณความหักความแพงนะครับผม แปลนแล้วครับพี่น้อง แปลนแล้วแปลนแล้วครับ แก้วจริงๆ แต่ว่าเหี่ยวซื้อได้เนาะ นี่อีกอันนึง เหลืออีกอันนึงหมดแล้ว เอาบ่ได้ขาดบ่นี่ เอา
ฟันบ่ขาด ขาดเอา เรือมาตัดนะ ฟันบ่ขาด
ขาดแล้ว ขาดแล้ว แปนแล้ว มีแต่ผู้อยากหมุนเนี่ย มีแต่ผู้อยากเข้ากอไผ่ได้บาดแปนแล้ว มีแต่ผู้อยากเข้ากอไผ่ได้บาดแปน
เฮ้ย แต่มันได้ขึ้น แกงไง
เห็นแล้วพี่น้อง
อันนี้แตกหน่อนำทันแล้วมั้ง แตก ผู้อึดก็ผู้อยากมาเก็บ ผู้อยากบอกคนมาเก็บ
แปนแปนมาดิ แห่งว่าแปนแปน ให้สิมาไว้บ่ เข้าก็ง่าย
เดี๋ยวสิตัดถิ่มเลย ขอพวกนี้สิตัดถิ่มเลย
ฮะ
เดี๋ยวเราเฮ็ดทาน ตัด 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 เดี๋ยวเรา เฮ็ดทาน
พี่น้อง ปฏิว่าบ่าวบอยมาเฮ็ดหยังคือบ่เห็น ปฏิว่าบ่าวบอยมาตัดไม้ไผ่เด้อครับ ตัดกอไผ่ครับ ครับผมพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ แต่งเอาเรียบร้อยแล้ว พี่สีเป็นคนหอบ ทั้งตัดซอยกันนำพี่น้อง รับภาระต่อไปนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ บ่าวบอยมาเก็บอยู่กอนี่พี่น้อง อาจสิเห็นอยู่ครับว่ากอนี่ฮกแฮงครับ ฮกจนบ่มีหม่องหม่นเขาครับผมพี่น้อง มารอบนี้แปนแปรลายแล้วครับ คนหน้า เอาง่ายแล้วบัดนี้จะน้อยนอเพิ่นกะสิทางออกมาครับบัดนี้ พี่น้อง เบิ่งหน่อครับ หน่อนี่กำลังออกครับผมพี่น้อง นี่หน่อไม้หน่อหนึ่งครับ หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่งกำลังออกครับ นี่ นี่ครับผมพี่น้อง อีกหน่อหนึ่งครับกำลังออก สองหน่อแล้วครับ นี่พี่น้อง จักหน่อยใหญ่ขึ้นมาก็ได้แกงเลยครับ สองหน่อนี่พี่น้องผม ครับ ครับ วันนี้ก็บ่าวบอยกะสิกลับเมือออกเมือบ้านก่อนครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนี่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
สวัสดีจ้า
ไปแล้ว